เทศบาลเมืองราชบุรีส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรมีความก้าวหน้า
น่าจะเป็นถือว่าเป็นรุ่นพี่พวกเราแต่ด้วยความ
ในหน้าที่การงาน
เทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ
จัดอบรมติวสอบบรรจุข้าราชการให้
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจครับที่ได้มาเป็นประธาน
เมื่อช่วงเช้าวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กล่าวต้อนรับคณะวิทยากร
ณศาลาประชารวมใจ
ที่มาให้ความรู้และ
เทศบาลเมืองราชบุรี
ได้มาพบกับพนักงานจ้างในสังกัดของ
อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายศักดิ์ชัยพิศาลผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี
เทศบาลเมืองราชบุรีนะครับก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณนะครับคณะผู้บริหาร
ได้มาเป็นประธานกล่าวต้อนรับ
คณะผู้ที่จัดทำโครงการนะครับดีๆในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น
วิทยากรและพนักงานจ้างที่เข้ารับการอบรมติวแนวข้อบรรจุรับราชการ
โครงการที่สำคัญนะครับ
ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ความก้าวหน้าของพนักงานในสังกัดของเทศบาลเมืองราชบุรีของเรา
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีสสกุลวลีนพอมรบดี
และโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลเมืองราชบุรี
ได้เดินทางมาร่วมพบปะพูดคุย และให้กำลังใจกับผู้เข้ารับการอบรมด้วย
สำหรับวันนี้เทศบาลเมืองราชบุรี
สำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้น
เศรษฐศาสตร์ สาขาวิทยาเขตกำแพงแสน
เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีความรู้
พวกเราควรรู้นะครับ
ความสามารถในการพัฒนาองค์กร
พึงระลึกอยู่เสมอ
และเพื่อสนับสนุนให้พนักงานจ้าง
ที่ได้เก็บเกี่ยวความ
ได้รับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่อไป
กลับไปทบทวนข้อสอบให้ได้
โดยสำนักงานการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรี
ให้กำลังใจพวกเรานะครับเชิญขออนุญาตเรียนเชิญ
ได้เชิญวิทยากรจากหลาย
ท่าน
สาขาวิชา เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน และสถาบันกวดวิชา มาให้ความรู้กับผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ การจัดติวแนวข้อสอบ บรรจุรับราชการในสังกัดปกครองส่วนท้องถิ่นในครั้งนี้
ค่ะคุณวลีนพอมรบดีขอบพระคุณนะคะ
จัดขึ้นระหว่าง วันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มีนายเรืองชัยเนตรปฐมพร รองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองราชบุรี อำนวยความสะดวกให้กับวิทยากรและผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ Hotline News ข่าวราชบุรี รายงาน
เกษตรศาสตร์สาขาวิทยาเขตกำแพงแสนพวกเราควรรู้นะครับ
มาให้กำลังใจพวกเรานะครับเชิญขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ค่ะคุณวลีนพอมรบดีขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวท่านได้บรรยายเองจะได้ไม่เสียเวลา
ครับขอบคุณท่าน
ได้วิทยากรที่ค่อนข้างดีนะครับเป็น
ครับของทุกคนที่ได้เก็บเกี่ยวความ พึงระลึกอยู่เสมอ
น่าจะเป็นถือว่าเป็นรุ่นพี่พวกเราแต่ด้วยความ
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็มีเป็นวิชาที่มันกดคะแนนถูกไหมครับครับ ทั้งในส่วน
เกษตรศาสตร์สาขาวิทยาเขตกำแพงแสนพวกเราควรรู้นะครับ
มาให้กำลังใจพวกเรานะครับเชิญขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ค่ะคุณวลีนพอมรบดีขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวท่านได้บรรยายเองจะได้ไม่เสียเวลา
ครับขอบคุณท่าน
ได้วิทยากรที่ค่อนข้างดีนะครับเป็น ร้อยคะแนนเนี่ยก็เวลาที่สอบบรรจุข้าราชการนะครับทุกท่านจะต้องสอบให้ผ่านเก้าสิบ